แล้วก็มาพูดถึงคุณอนุทินชาญวีรกูลค่ะหลายครั้งนะคะที่เรานำคลิปบรรยากาศสีสันค่ะของคุณอนุทินตั้งแต่ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ท่านก็ถือว่ามีบทบาทความสำคัญทั้งงานสังคมนะคะการลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนพบปะพี่น้องประชาชน แล้วก็ความสามารถส่วนตัวทั้งเรื่องของการเล่นดนตรี การร้องเพลงการทำอาหารนะคะรวมไปถึงภารกิจหัวใจติดปีกท่านก็ยังคงทำต่อเนื่องนะคะมีแบนเนอร์นี้น่ารักมากเลยนะจากไทยรัฐขอบคุณมากๆบอกว่านี่ผู้มากความสามารถค่ะนายกอนุทินชาญวีรกูลนะรวบรวมเรียบเรียงมาว่ามีอะไรบ้างนะตั้งแต่
อืม ค่ะ อ๋อ
1. การขับเครื่องบินนี่
ขับเครื่องบินนี่เห็นบ่อยเลย
ค่ะภารกิจหัวใจติดปีกใช่ไหม
ค่ะ อืม
มีเป่าแซกโซโฟนค่ะ
ค่ะ
conductor คุมวงดนตรีก็ได้นะคุณเล่นเปียโนก็ได้ค่ะร้องเพลงอันนี้เห็นบ่อยๆค่ะแล้วก็มีเป่าขลุ่ยงานโอท็อปเคยโชว์อยู่ครั้งหนึ่งแล้วก็มีขี่ม้าอันนี้ทางด้านกีฬาด้านการทำอาหารนะชอบทำอาหารชอบชิมอาหารนะไปทานของอร่อยบ่อยเราก็เห็นด้านกีฬาก็มีกอล์ฟด้วยนะแล้วก็มี
อืม ค่ะ
เคยไปโชว์ทักษะมวยไทยด้วยนะแล้วก็สนุกเกอร์ค่ะแล้วก็เตะฟุตบอล
อืม
อันนี้รวบรวมมาคร่าวๆ
ค่ะ
ผู้มากความสามารถ
ใช่ ก็ทำได้ทุกอย่าง แต่ว่าหลายคนจะติดใจการเคาะอะไรนะ
อะไรนะ
ทำกับข้าว ข้าวผัดอะ
อ๋อก็ต้องดูว่าความสามารถทักษะเหล่านี้นะจะมาช่วยหนุนในเรื่องของการแก้ปัญหาบ้านเมือง
ค่ะ แต่พอ
ในระยะเวลากระชั้นชิด
ใช่ เพราะหลายคนก็บอกว่าตอนนี้สิ่งที่พี่น้องประชาชนเขารอคอยไหนเราจะมีนายกคนใหม่ มีครม.ชุดใหม่
ค่ะ
จะมีใครเข้ามาบริหารประเทศอย่าลืมอย่างเดียว พี่น้องประชาชนที่เขาเลือกมาเนี่ยเขาต้องการที่จะให้มาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้องเรื่องของค่าครองชีพนะคะ
ค่ะ ใช่